สวัสดีครับผม มัทธิวจากช่อง Matthew Easy Game วันนี้เรามาเล่น add on pokemon กันดีกว่า ผมจะเลือกโปเกมอนคู่หูของผมเป็นตัวอะไรดีนะ
สตาร์เตอร์
มีไอตัวเขียวๆ ไอตัวนี้จะเอาตัวนี้ดี ผมชอบตัวเขียวๆนะ แต่ว่าผมอยากเล่นตัวมังกรอะ ได้ปะ งั้นตัวไฟดีกว่ามันเท่ เอาตัวนี้ดีกว่ามันเท่ เยี่ยม ผมได้ นี่ไงแต่ละเสื้อของผม
Give you your starter Pokemon along with a starter kit.
ชาแมนเดอร์ว้าวน่ารักมากเลย
Adventure with the Pokemon await.
แล้วก็ได้โปเกบอล
Add-on was made by Patrick
แล้วก็ได้อุปกรณ์ไว้ต่อสู้กับเทรนเนอร์ ได้เอาไว้ดูโปเกเด็ก แล้วก็ได้โปเกดอลลาร์เฮ้ยผมเจอ อะไรนั่นน่ะโปเกมอนเซ็นเตอร์นี่นะแดนแดนแดนแนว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  คุณจอยอยู่ไหมครับคุณจอย เรียกคุณจอยก่อน คุณจอยเกิดโอ้เกิดแล้ว คุณจอยผมขอ คุยกับคุณหน่อยครับ ว้าคุณจอยน่ารักจุง เรามีที่นอนได้ไง มีที่เก็บของด้วยตั้งสองอันเนี่ย เฮ้ยเรามีที่ขายของได้นี่นะ ใจผิดอะเนี่ย เรียกคนขายของก่อน ผมขอซื้อของหน่อยครับเผื่อผมต้องต่อสู้กับพวกเทรนเนอร์อ้าว ผมไม่ติด เอง ทำไมคนขายของมันกูไม่ติดอ่ะ ช่างมันเถอะ ผมไปนอน save กันดีกว่า ดึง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 นี่คือเวอร์ที่ battle ใช่ไหม ต่อมาชาแมนเดอร์เด นอนนี่ก่อน
Red Ball White Set
เผื่อผมเดสมอลเล่เข้าไปขุดเหมือง
Canopy.
ลองจับดูก่อนแล้วกัน เผื่อจับได้
อะไรกันเลย
ติดแล้วเหรอ
เปิดโลกเรื่องต่าง ซึ่งภาษาในช่วงแบบ มาไม่
แต่จริงนึง ติด ติดไหมโอ้ติดด้วยล่ะเย้ต้องไปตัวละ
ตื่นมาแบบนึกว่าตัวเองแม่งไก่
ว้าวบอกเลยว่าน่ารักจัง เป็นเพื่อนกับชาแมนเดอร์นะ ว่านก เดี๋ยวเรามาดูสูตรคราฟกันดีกว่า ว่าทำอะไรได้บ้าง อยากได้อะไรเนี่ยโลตอมใช้เหรียญ1เหรียญ กระจกแล้วก็ copper สินะ วงมกบ๊อบโปะ เอ้ยจับพีเจียนหน่อยแล้วกัน ไกลหน่อย ใช้ว่าไปก็ไม่เป็นไร ยังหาค้าได้อีกแล้ว โจโจ ครับเอาให้หมดเลยอ่ะ โอ้โหจับยากจริงโจโจ้เนี่ย โจโจ ติดเถอะ มันจะล่อจนหมดเลยนะ
กูยังไม่ไป
มาโจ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 อะไรจับ เย้โปเกมอนของฉันโจโจด้วยกัน ขุดพวกนี้ก่อนเผื่อเจอถ้ำ
จบไอ้ช้อนสามเรื่อง แปลกๆมันไม่เอาเรื่องไว ไววะ งงเลยเป็นไงวะเป็นไงกับแม่
โจโจ วิน้องโจโจ้น่ารักจุง
ก็แต่ไม่เป็น
น้องโจโจ้น่ารักจุง เดี๋ยวเราจะพากลับนะโจโจ้เราขอทำนี้ก่อน ที่ขุดอะไรดีก่อน
ใจ
ไหนวะ นี่ ดึงดึงดึง โอ้โหได้แค่นี้เหรอ เอาจริงปะเนี่ย
ได้
โต๊ะครับมันหายากไปสิเอาไปด้วยดีกว่า ไม้ด้วยหายากด้วยต่อไม้ด้วย ถ้าคุณอยากจะให้โปเกมอนอยู่กับตัวคุณเนี่ย
เขาบอกก็ซื้อลำโพงใหม่มา
ง่ายเวอร์ง่ายเวอร์เก็บไปนี่ก่อนโปเกมอนดิกโปเกมอน battle โปเกมอนบอล เก็บไปนี่ก่อน วิธีการเก็บโปเกมอนเนี่ยง่ายมากเวอร์
ใช่ไหม
ให้คุณเอากด shift เอามือไปเอื้อมจับโปเกมอนนี่แหละ โปเกมอนกูอยู่ตัวคุณละ
เจวิเซน
เป็นวิธีจับโปเกมอนที่เยี่ยมยอดมานี่มานี่จับโปเกมอนนก เอาไหนพอละ เฮ้ยอยู่เฉยๆสิอย่าวิ่งไป เจ๊จะป่าแล้วเนี่ยทำโรตอมได้แน่ๆโรตอมนิสเกียออน
เอาเหรอ ไม่เสร็จความโล่ง
เจอได้เหล็กแล้ว
โหลดทำไม
โอ้เจอแร่เหล็กแต่มองไม่เห็นข้างล่างมันมืดตื้อเลย
เซมิเซน
อะไรวะ
จะปลาหรือว่าโปเก
ไม่ใช่อะไร
เนี่ยโรตอมขายแค่กระจก
อยู่เหรอ
เราต้องการอะไรนะ โปเกบอลโปเกบอลมาทำอย่างนี้นะ โปเกบอล อ๋อใช้พวกนี้เหรอฝา นี่คือเอาไปอัปเกรด เอาผลไม้ซีดรวมกันได้เป็นถุงปุ๋ย เอาไว้เพิ่มความเร็วอ่ะ เอาปุ่มมาอย่างนี้
ยังเคยโดนยุงแบบตัวใหญ่ๆขึ้นแล้วมันรู้สึกว่ามันขึ้น
อันนี้
มันต้องแสบไฟ
ไม้ ขอไม้หน่อย
เออขึ้น แป้งขึ้น
จะได้ทำเก็บไม้ ไม่ได้ทำ
Oregon.
ตั้งใจ
แล้วจะมาทำไหนวะ อันนี้มันทำยากอยู่นะ เอาผนึกแอร์ฮัมโบครับเปลือกก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันเอาล่ะ
ดูแล้วดูแล้ว
เมื่อเราดีสมอลเล่มาแล้วจะลงเตียงของไม่ตกเห็นไหม เราว่าไปไว้ที่บ้านคุณจอยดีกว่า หน้าคุณจอยอ่ะ จะได้แบบคุณจอยผมตื่นมาแล้วก็เดสมอลเล่แล้วก็โอ้ no
เนี่ยยุงมันทุกมองอะไรวะเนี่ย
แต่ว่าไม่เก็บ
เราก็เจอคุณจอยเลย เราว่านี่แหละใกล้คุณจอยอุ่นใจดี ผมขออยู่อาศัยข้างคุณจอยนะครับคุณจอยก็ได้ ขอบคุณครับ คุณจอยช่างเป็นคนดีจริงๆเนี่ย
ไม่ได้เอา
แต่ว่าอะไร เส
Response voices You can only sleep at night.
ไม้ก็จะมี
เนี่ย คุณจอยครับสวัสดีครับยูฮู เข้าโลตอมขอร้องโลตอม
เก็บได้
ติปเปิลเซโลตอม
เท่าไหร่ มันเก็บได้6ท่อน
เดินสองตัวเลย
นี่แหละ ได้แล้วโลตอมของฉัน ดีไหนว่าโลตอมนี่ไงโลตอมจงมา เดี๋ยวเสกโลตอมนี่ โลตอม
ต่อไม้
ได้แล้วโอ้โห
จัดมา
ขายอุ่นได้ไหม
เลย
เอาเป็น อยากได้อะไรอ่ะ อยากได้ที่ปลูกอ่ะเนี่ย มีอะไรให้ขายบ้าง นี่อะไรอ่ะปุ๋ยเหรอ ฝาแล้วนี่คืออะไรวะ เครื่องไว้ฮิว นี่อะไร
เอามาหมดแล้วแต่
อันนี้คือปุ๋ยต้นไม้ใช่ไหม ซื้อมาหน่อยสักอันนี้แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร ซื้อ
เห็นดอกไม้อยู่แล้วก็หัวเราะ เงียบๆเลยนะ
กดชิปแล้วก็เรียกโรตอม แนวเสื้อผ้า โรตอม ขอ
ใครเขาอยากมารู้จักเรา
โปเกเบล
เขาเป็นที่ของเขาอยู่แล้ว
โปเกเบลไง
คือเขาไม่รู้จักเราแล้วเขา
โอ้เดี๋ยวอันนี้อะไรอะ
รู้จักเราผมไม่ใช่เพื่อน
อยากได้โรตอม
ใครก็ไม่รู้
ได้อะไรวะ20ได้1โลกเหรอเอานี่แหละเผื่อจับของเทพได้เอาเลย
ไม่ใช่เพื่อนกันจริงๆหรือเปล่าใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้
ซื้อ
ไม่ใช่เพื่อนกันกับเขา
ยอมเสียเงินนะ
อุ้ยเชี่ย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 เชี่ยคุณเบลมันกรีดร้องมันกรีดร้องคุณเบลมันกรีดร้อง
เก่งอ่ะ เยี่ยม เหลือเหรียญเดียวละ เราขายอื่นด้วยไหม
เจ้า
เดี๋ยวค่อยหันทีหลังก็ได้นะโรตอม
ไม่รู้
โรตอมเก็บไปดิ
ไดเอท
เก็บมาเก็บมา
แม่หนูกลัว
ไป
เอาหาย
โอ้ไม่นะอย่าเพิ่งไปเจ้าหนู
ลุกด้วย
ลูกไป2ลูกแล้ว
ไม่ เอาติดแล้ว
โดนแม่
ติดติดเหรอติดเหรอ ติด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 มั่วเลย
แล้วคุณเฟรม
พูดยังไงวะ
อุ้ยโอ้ยเจ็บ
นี่ไงก็ตีนักเรียนเลย ไม่รู้
ไม่เป็นไร
เหมือนจะเก่ง
กินยา
ลิกี้
จำไม่ได้เลย
จับให้หมดเลยอะ
เริ่มยาก
อะไรมาแหละ
ไม่ตีเลย ตีหนึ่งเลย ตีห้อง
มันต้องเก่งกันแน่เลยจับยากอย่างเงี้ย โอ้โหไม่จับก็ได้ไปบอลเราเหลือ10อันแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาพวกแผ่นดีกว่า เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณที่มารับชม เราคิดว่า เราต้องตามหาไบโอมอื่นให้เจออะ ไบโอมนี้มันไม่มีพวกเมล็ดไว้ปลูกเลย มันปลูกยาก ถ้าเราเจอไบโอมอื่นก็คงดีนะ ไม่ทุกคน ถ้าเราเจอว่า center ที่อื่นเราก็ค่อย very good หน่อยอะนะ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ บ๊ายบาย